หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี เริ่มต้นรายการวันนี้ด้วยช่วงหมอคุยข่าวเหมือนเดิมคุณหมอขาและแน่นอนต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสจากประเทศเกาหลี
ค่ะ
ข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์มากๆต้องหยิบมาคุยกันชวนคุณหมอคุยกันในวันนี้เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมีข่าวเคสหนึ่งนะคะก็มีการทำความสะอาดล้างห้องน้ำแล้วก็นำน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยมาผสมกับน้ำยาฟอกขาวเพื่อที่คิดว่าเฮ้ยจะได้ขัดได้ง่ายขึ้นผลปรากฏว่าคนที่ทำเนี่ยนะคะเริ่มมีอาการแสบตาแสบจมูกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกวิงเวียนอยากจะอาเจียนพูดไม่ได้ไม่มีเสียงก็เลยไปหาที่อากาศถ่ายเทแล้วนอนพักสักพักคิดว่าจะดีขึ้นปรากฏไม่ดีขึ้น
ค่ะ อือหือ ค่ะ ค่ะ อือหือ ไม่ดีขึ้น
พบแพทย์คุณหมอบอกว่าเนี่ยเอาสารสองตัวมาผสมกันอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะ
ใช่ จริงคุณแนนรู้ไหมว่าสารอันนี้คืออะไรซึ่งจริงแล้วน้ำยาล้างห้องน้ำนั้นเป็นกรด
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกรดไฮโดรคลอริกกับไอ้ตัวน้ำยาซักผ้าขาวหรือพวก bleaching มีสารเคมีที่เรียกว่าโซเดียมไฮโปคลอไรต์
ค่ะ
โซเดียมไฮโปคลอไรต์มารวมกับไฮโดรคลอริก acid เกิดเป็นแก๊สคลอรีน
อืม
แล้วคุณแนนรู้ไหมก๊าซคลอรีนนี้มันคือก๊าซอะไรเขาใช้สงครามโลกนะ
คืออะไรคะ
แน่นอนคือถ้าสมมติว่าคุณได้รับเข้าไปในความเข้มข้นสูงๆเข้าไปในปริมาณมากๆตายแน่นอน
ค่ะ อืมอ
เพืราะฉะนั้นจริงๆมันเป็นสารพิษที่สามารถจะทำให้เกิดอาการต่างๆได้นะอย่างในรายเนี้ยเขาได้รับเฉียบพลันเขาก็จะมีอาการแบบระคายเคืองมีไอมีหายใจลำบากเจ็บหน้าอกหรือแสบคอคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องกล้ามเนื้ออ่อนแรงเวียนศีรษะกล่องเสียงบวมระบบทางเดินหายใจบวม
ม ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
ขาดออกซิเจนเกิดระบบหายใจล้มเหลวนะคะแล้วก็ส่งผลให้เกิดภาวะในเลือดที่เป็นกรดอันนี้ถึงกับชีวิตได้เลยนะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วผิวหนังเขาก็มีอาการได้ในกลุ่มพวกนี้อาจจะมีการระคายเคืองมีผื่นไหม้
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นได้นะคะ
อืม
ดวงตาก็อย่างในรายนี้เขาก็จะมีอาการแสบระคายเคืองตาน้ำตาไหล
ค่ะ ค่ะ
เยอะๆเข้าไปแนนตาบอดได้
โหน่ากลัวมาก
น่ากลัว อันนี้คือพวกพิษเฉียบพลันนะแต่ว่าพิษในระยะยาวเนี่ยมันจะใช่เพราะมันสามารถจะส่งผลได้ถึงในระบบทางเดินหายใจพวกนี้อาจจะทำให้ทางเดินหายใจทำงานผิดปกติ
ค่ะ มีอีก ค่ะ ทีนี้เกิดสูดดมเข้าไปแล้วเผลอทำตามสูตรนี้เข้าไปแล้วมันมีวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นไหมคะคุณหมอ
หนีก่อนเลยค่ะ
หนีเอาก่อนนี้
หนีออกก่อนเลยไปในที่ที่มันมีอากาศที่มันถ่ายเทได้ดีแล้วก็ต้องถอดพวกเสื้อผ้าอะไรออกที่อาจจะสัมผัสพวกสารอยู่นะคะแล้วก็จริงๆแล้วก็ต้องพยายามล้างตัวออกถ้าตาก็ต้องพยายามแบบล้างตาออกสมมุติถ้าเกิดว่าคนไข้เขามีอาการหมดสติอย่าไปช่วยหายใจทางปากนะ
ถ่ายเท ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวคนช่วยก็จะมีปัญหาไปด้วยแล้วก็ต้อง
อ๋อ
รีบ นำ
พาส่งโรงพยาบาล
ส่งโรงพยาบาลทันที
ค่ะ
เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากไอ้พวกน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาซักผ้ายังมีอีกหลายๆตัวเพราะฉะนั้น
อย่าหาทำ
อย่าหาทำใช
เป็นข่าว่ที่เป็นอุทาหรณ์นะคะ อันตรายมากๆนะคะก็จากข่าวเราได้ข้อเท็จจริงจากคุณหมอแล้วก็นำไปเป็นอุทาหรณ์แล้วก็อย่าลืมว่าไม่ควรทำเด็ดขาด
อืมค่ะ ไม่ควรทำเด็ดขาดค่ะ
นะคะคุณผู้ชมเอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะชวนคุยกันถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่โอ้โห
ค่ะ
เป็นข้อถกเถียงกันมาตลอดแล้วก็เดี๋ยวนี้มีคนแชร์เยอะมากๆค่ะ
อืม ช่วงนี้ยิ่งสำคัญเลยเพราะว่าเป็นช่วงที่เราต้องการที่จะทำให้ภูมิต้านทานเราแข็งแรง
ใช่วันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของน้ำอัลคาไลน์จะเป็นยังไงช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
เรามาดูซิว่าจริงหรือไม่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ